สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะ Star Wars Andor ตอนที่ เก้า ผมดูมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมารีวิวให้ฟังกันในคืนนี้นะครับผมหลักๆนะครับจะมีอยู่สาม location นะฮะ นั่นก็คือ อ่าที่คาติน่าไฟนะครับผมที่อันดอร์โดนจองจำอยู่นะฮะ ส่วนที่สองเนี่ย จะเป็นที่คอรัสซองนะที่มอนมอตมาอ่ากำลังวางแผนกับเคโทมานะครับนายธนาคาร แล้วก็ location ที่สามนะครับจะเป็นที่บริก โดนทรมานนะครับผมนี่ฮะหลักๆประมาณนี้ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับจะเป็นตอนที่ขยายให้ซีซั่นเนี่ยมันมีสิบสองตอนนะจริงๆแล้วนะครับผมมองว่าซีรีส์ Andor เนี่ย มีแปดหรือเก้าตอนสิบตอนก็เพียงพอแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องถึงสิบสองตอนนะครับผมมัน ยาวเกินแล้วก็บางตอนเนี่ย มันอาจจะเป็นน้ำซะเยอะนะครับผมอย่างตอนนี้นะฮะชัดเจนนะครับ ส่วนประเด็นหลักๆนะฮะและเป็นเกร็ดหนังครับจะมีอยู่สามเรื่องเรื่องแรกเนี่ยครับจะเป็นเรื่องของน้องสาวของมอนมอตมานะครับซึ่งก็โผล่ออกมาแล้วนะฮะผมแล้วก็คนดูต้องลองอ๋อนะว่าเธอเป็นใครเธอคนดูเนี่ยรู้จักอย่างดีนะฮะถ้าเกิดดู Andor มานะครับ แล้วความคิดเนี่ยตรงกันนะครับระหว่างพี่สาวกับน้องสาว มีความคิดในการโค่นล้มจักรวรรดิ อย่างเต็มที่เลยฮะแน่วแน่ด้วยนะครับผมแล้วก็เอาจริงเดินหน้าแล้วถอยหลังกลับไม่ได้นะครับผมตรงนี้นะครับ ส่วนประเด็นที่สองนะครับนั่นก็คือดาโวสคาดันนะครับผมดาโวสคาดันเนี่ยไม่เคยปรากฏนะครับในเนื้อหาอื่นๆของ Star Wars เลยนะครับผมเพิ่งเคยได้ยินชื่อ ในซีรีส์ Andor ตอนนี้นะครับ ตัวละครนี้นะฮะเป็นมาเฟียเป็นอาชญากรที่ร่ำรวยนะครับผมก็คือมีเงินน่ะ ที่เป็นเงินมืดเงินสีเทา เงินได้มาอย่างผิดกฎหมายร่ำรวยเหมือนกับมาเฟียเนี่ยฮะ แล้ว มอนมอตมาเนี่ยเธอต้องขอความช่วยเหลือจากคนนี้ฮะเพื่อฟอกเงินนะครับผมแล้วก็ โยกย้ายเส้นทางการเงินต่างๆเพื่อไม่ให้อิมพีเรียลเนี่ย จับเธอได้แล้วก็รู้ว่าเธออะ สนับสนุน
Music license
ฝ่ายกบฏอยู่
reimagined.
ก็ต้องใช้ ดาโวสคอร์ดอนแล้วก็ให้เคโทมาเนี่ยไปคุยนะครับผมตรงนี้นะฮะผมมองว่าตอนหน้าเนี่ย ดาโวสคอร์ดอนน่ะ คงจะปรากฏตัวมากขึ้นกว่าในตอนนี้นะครับ ส่วนประเด็นที่สามนะครับการทรมานบิ๊กนะครับผม บิ๊กก็คือเพื่อนนะฮะ ของคาซินแอนดอร์นะครับผมที่ได้เจอคนสุดท้ายเลยก่อนอันดอร์นะฮะจะจะหายสาบสูญไปนะครับผม ฝ่าย Empire Imperial อ่ะนำโดยมีโลนะฮะก็จับบิ๊กเนี่ยมาทรมานนะครับผมให้ใส่เครื่องหูฟังเพื่อจะเค้นความจริงว่า Andor ไปไหนอยู่ที่ไหนนะครับผม ไอ้เครื่อง ทรมานนี้นะเขาเรียกว่า Desonite นะครับผม Desonite อ่ะมันเป็นเผ่าพันธุ์นะ ซึ่งมีการร้อง แล้วก็ประสานเสียงอ่ะแบบทุกข์ทรมานนะฮะก่อนโดนฆ่านะครับผม แล้วก็มันดัดแปลงเรียงสีเรียงประสานเสียงให้มันกังวานนะครับผม แล้วก็ใส่ในหู ซึ่งเสียงเนี่ยคนดูจะไม่ได้ยินนะฮะ คนที่ได้ยินคนเดียวคือบิ๊ก คนดูต้องจินตนาการว่าไอ้เสียงเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ใส่ไปนานๆเนี่ยมันทำให้สมองอ่ะ เกิดความอันตรายได้สมองเสื่อมอะไรเงี้ยฮะอืมนะครับแล้วจักรวรรดิเนี่ยก็ใช้อาวุธเนี่ย เอาไว้ทรมานเชลย หรือว่า ผู้ต้องขังหรือว่าจับมาเค้นความจริงนะฮะเป็นอาวุธที่เลวทรามนะครับผม ใส่หูฟังนะมันก็ไม่เกิดรอยฟกช้ำไหมครับผมไม่ใช่เป็นการซ้อมหรือว่าอะไรยังไงถูกไหมฮะ มันทำลายสมองอะไรเงี้ยอืมนี่ฮะอาวุธชนิดนะ เป็นเสียงของดีโซไนท์นะครับผมประสานเสียงแล้วก็จับมา เรียงใหม่ทำให้เกิดเสียงก้องกังวานแล้วก็ทำลายสมองนะนี่แหละครับประเด็นหลักๆจะมีอยู่สามประเด็นนะครับสำหรับ Star Wars Andor อี พี ที่เก้า ที่ปล่อยออกมาเมื่อวานนี้นะครับดูกันได้แล้วนะครับถือว่าประเด็นไม่เยอะนะครับถ้าเกิดเยอะเนี่ยต้อง เจ็ดแปด ประเด็นเลยนะฮะในตอนนี้เหลืออีกสามตอนนะครับผมมองว่าต้องกระชับแล้วเพื่อจะต่อไปในซีซั่นที่สองนะครับผมโอเคนะก็ดูกันได้นะครับทาง Disney Plus Hotstar ที่เดียวเท่านั้นนะครับผมโอเคใครชอบวิดีโอนี้ก็ติดตาม Subscribe และแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับอย่าลืมนะครับคุณสามารถดูวิดีโอตอนอื่นได้นะที่นี่ตอนนี้เลยนะครับ